แจ้งข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรนะคะ ที่รอคอยการโอนเงินจากทางธนาคารธกส ตอนนี้ธกสมีการโอนเงินในโครงการประกันรายได้ของเกษตรกรแล้วนะคะคุณผู้ชม ถ้าหากใครที่ยังไม่ได้ในวันนี้ไม่ได้ตั้งแต่เที่ยงคืนที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ อาจจะมีการโอนจากธกสเริ่มอีกครั้งช่วงบ่ายถึงว่าตอนเย็นค่ะคุณผู้ชม ในส่วนของเงินประกันรายได้ส่วนจะเป็นกลุ่มไหนจะเป็นใครธกสโอนแน่นอนค่ะ วันนี้แล้วก็จะมีการเริ่มทยอยโอนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามข้อมูลข่าวสาร ขั้นตอนวิธีการตรวจสอบการรับเงินจากธกสในโครงการประกันรายได้ที่มีการโอนวันนี้อย่างต่อเนื่องค่ะชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด
เข้ามาร่วมรับชม
subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap นะคะคุณผู้ชมเอาละค่ะยังคงติดตามการจ่ายเงินในโครงการประกันรายได้ของเกษตรกรผู้ปลูกข้าววันนี้เรามาตามเงินนะคะ ในส่วนของมันสำปะหลังโอนวันที่หนึ่งพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่และธกสยืนยันนะคะว่าจะมีการทยอยโอนนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ไม่ต้องตกใจค่ะ รอตรวจสอบสถานะการโอนอีกครั้งช่วงเย็นนะคะคุณผู้ชม ในส่วนของการโอนเงินโครงการประกันรายได้มันสำปะหลังตั้งแต่ตีหนึ่งที่ผ่านมานะคะ มีคุณผู้ชมแจ้งเข้ามาในช่องแล้วนะคะว่าจังหวัดนครราชสีมาได้รับการโอนแล้วครับ ขอบคุณครับแอดยินดีด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของจังหวัดมุกดาหารนะคะ ก็แจ้งเข้ามาว่าวันนี้ได้รับการโอนเงินตั้งแต่ตีหนึ่งแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะแอดที่ติดตามข้อมูลข่าวสารให้ยินดีค่ะ ในส่วนของท่านไหนที่ยังไม่ได้รับการโอนเงินไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะธกสจะมีการทยอยโอนเรื่อยๆในสัปดาห์นี้ล่ะค่ะ โดยจะมีเงินเข้าแล้วก็โอนตรงเข้าบัญชีเกษตรกรเลย เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดนะคะว่าการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังสำหรับปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบสี่ งวดที่หกเนี่ย เขาชดเชยกันอย่างไรแล้วก็ตรวจสอบสถานะการโอนได้ช่องทางไหนบ้างนะคะ ในส่วนของคุณสมบัติของเกษตรกรผู้ที่จะได้รับสิทธิ์ในโครงการประกันรายได้ของงวดที่หกสำหรับผู้ปลูกมันสำปะหลังเนี่ย ก็คือหนึ่งต้องเป็นเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังที่แจ้งปลูกกับกรมส่งเสริมการเกษตรหลังวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะ แล้วก็แจ้งเก็บเกี่ยวนะคะตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สามสิบเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ส่วนราคาอ้างอิงเฉลี่ยในระยะเวลาก็คือ สองบาทสามสิบแปดสตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ แล้วก็ทางรัฐบาลเนี่ยเขาจะจ่ายชดเชยอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสอง บาทต่อกิโลกรัม โดยเรานำมาคำนวณแบบนี้นะคะคุณผู้ชมเอามาคำนวณก็คือ สาม สามพันสี่ร้อยสิบเก้า บาทเนี่ยคูณกับราคาชดเชยอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสอง แล้วก็คูณจำนวนไร่ ส่วนจำนวนไร่นะคะเขาก็จะจ่ายไม่เกินครัวเรือนละหนึ่งร้อยตัน คือประมาณ ยี่สิบเก้า ไร่นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมสูงสุดของการลงทะเบียนรับในส่วนของประกันรายได้มันสำปะหลังนะคะ อันนี้ก็คือวันนี้ หนึ่ง พฤษภาคมเริ่มโอนมาตั้งแต่ตีหนึ่งเป็นต้นมาแล้วนะคะ ก็คือมีคุณผู้ชมในจังหวัดนครราชสีมาที่แจ้งลงทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรก็บอกว่าได้รับการโอนเงินแล้ว และที่จังหวัดมุกดาหารก็ได้รับการโอนเงินแล้ว เกษตรกรท่านไหนที่ได้รับการโอนเงินแล้วแจ้งข้อมูลข่าวสารร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้นะคะ ทีนี้เรามาดูวิธีตรวจสอบสถานะนะคะว่าเราสามารถเช็คเงินโอนจากธกสนี้ได้อย่างไร ก็คือ หนึ่ง เข้าไปที่ เอช ที ที พี สแลช สแลช ชงโค ดอท อิน บี เอ เอ ซี ดอท คอม เดี๋ยว Esan Zap จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปไว้ให้คุณผู้ชมจะได้สะดวกสบายในการตรวจสอบว่าเงินเข้าหรือยังนะคะ สอง ก็คือเช็คสถานะเกษตรกรกับกรมส่งเสริมการเกษตรได้ที่ลิงก์ เอช ที ที พี สแลช สแลช ฟาร์มเมอร์ ดอท ดี โอ อาร์ เอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างให้ค่ะ หรือไม่ก็เช็คสถานะจากบัตร เอ ที เอ็ม ปรับสมุดบัญชีธนาคาร หรือว่าง่ายๆสุดเลยคือกดเช็คเข้าไปที่ ไลน์ แอดโดยเพื่อนๆนะคะ ฟรีที่แอดไลน์โดยใช้ ไลน์ ไอ ดี ของธกสนะคะ คือ แอท บี เอ เอ ซี Family ค่ะ ก็สามารถตรวจเช็คเงินเข้าออกได้ นี่คือเรื่องราวข้อมูลข่าวสารดีๆของวันนี้ในการเริ่มโอนเงินในโครงการประกันรายได้ของเกษตรกรผู้ปลูกข้าว มีหลายคนสอบถามเข้ามานะคะว่าอ้าวแล้วเกษตรกรผู้ปลูกข้าวล่ะจะได้รับการโอนเงินวันไหนค้างจ่ายนานมากแล้วนะ อันนี้เดี๋ยว Esan Zap จะติดตามข้อมูลข่าวสารให้อย่างต่อเนื่อง ส่วนเกษตรกรที่ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์สอบถามเข้ามานะคะ ว่าจะโอนวันไหน ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เนี่ยรอก่อนเพราะงวดที่แล้วยังไม่ได้รับการชดเชยเดี๋ยวจะติดตามข้อมูลข่าวสารให้ หากคุณผู้ชมเข้ามาร่วมรับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับคลิปนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ